สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ top สุดของรุ่นเลยนะคะ Nissan teana 250 XV V6 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ มี memory 2 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ ปุ่ม Start ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยเครื่องแรงขับดีขับมันมาก ๆ เลยนะคะผ่อนแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะด้านหลังกว้างมากๆค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มีม่านไฟฟ้าหลังด้วยนะคะ รถสวย body สวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ เครื่องแรงมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ V6 ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีคิ้วโครเมียมด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ดูรอบๆรถกันนะคะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ขับดีมากๆเลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ Nissan teana 250 XV V6 เกียร์ออโต้ top สุดปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ